รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัท S&C Emporium จำกัด
ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ยกขยี้สุขีช่องสาม
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
สวัสดีเจ้าค่ะ พบกับไอซี่ตรีชฎาเช่นเคยนะคะในรายการ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
ยกโขยงยกขยี้ค่ะ
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
ไม่ต้องแปลกใจเจ้าค่ะ วันนี้เราต้องพูดเจ้าค่ะนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในเมืองมาริกานะคะ ในยุคสมัยร5 เมืองสยามในยุคโน้นนะคะที่นี่เรียกว่า
ตื่นก็ยกกันไป ยกขยงความใหญ่ ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
รศ 124ค่ะเป็นเมืองจำลองในยุคนั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะไอจะแนะนำร้านเด็ดนะคะ ปลายสวนพญาคาเฟ่ข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ จะมีอะไรอร่อยบ้าง เดี๋ยวตามไอซ์ไปข้างในเลยค่ะ
อย่างแรกเลยนะเจ้าค่ะที่อยู่ตรงหน้าเลยเจ้าค่ะจะเป็นเมนูแตงโมหน้าปลาแห้งเจ้าค่ะ ใช่ตรงนี้ก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่เราเน้นเสิร์ฟเป็นของว่างสำหรับ ชาววังเจ้าค่ะ ตรงนี้เจ้าค่ะจะเป็นส้มฉุนเจ้าค่ะ
ส้มฉุนคือส้มอะไรคะ
ส้มฉุนก็คือจะเป็นของหวานของชาววังที่ไว้สำหรับทานแก้ร้อนนะเจ้าค่ะ
ต้องมีใบยี่หร่าแน่นอนแหละนะครับ
ใช่อันเนี้ยเพราะว่าเราจะต้องทำผัดกับกระดูกยี่หร่าเพื่อจะให้มีกลิ่นหอม
กระดูกยี่หร่า
และหนัก
ใบยี่หร่ามันหอมอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ กระดูกหมูอ่อนผัดใบยี่หร่าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
กระดูกอ่อนนะครับอ่ะลองเลยครับกรุบกรุบอร่อยไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะมันไม่เหมือนหมูสับนะมันกรุบกรุบ แบบนี้นะฮะ นักดื่มอย่างผมนะโอ้โหชอบเลย
ช่วงเที่ยวทั่วไทยไปกับหนองโพ
ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ไอซ์ก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะคะในเมืองมัลลิกาค่ะตรงนี้เรียกว่าปลายสวนพญาคาเฟ่ค่ะและที่ไอซ์นั่งอยู่ตรงนี้ก็เริ่มที่จะหิวแล้วแหละแต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นนะคะสิ่งที่เขาจัดมาตรงหน้าให้ไอซ์เนี่ยเป็น signature ของทางร้านทั้งนั้นเลยแต่เดี๋ยวเราต้องมารู้กันว่าเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาสวัสดีกับ พี่น้ำตาล
สวัสดีเจ้าค่ะ
จะเป็นคนแนะนำเรานะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง ค่ะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะเจ้าค่ะที่อยู่ตรงหน้าเลยเจ้าค่ะจะเป็นเมนูแตงโมหน้าปลาแห้งเจ้าค่ะ
อา
ใช่ตรงนี้ก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่เราเน้นเสิร์ฟเป็นของว่างสำหรับ ชาววังเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอคะอืม
ใช่แล้วเจ้าค่ะแล้วก็ตรงนี้เจ้าค่ะจะเป็นส้มฉุนเจ้าค่ะ
ส้มฉุนคือส้มอะไรคะ
ส้มฉุนก็คือจะเป็นเครื่องของหวานของชาววังที่ไว้สำหรับทานแก้ร้อนนะเจ้าคะก็คือด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นลิ้นจี่แล้วก็เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเป็นส้มแต่ว่า
อืม อื ม
สังเกตด้านบนคุณไอซ์เห็นไหมคะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่า
สีเขียวๆที่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเนี้ยคือจะเป็นผิวส้มซ่าเจ้าค่ะพอเราทาน เข้าไปแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกสดชื่นเจ้าค่ะแล้วก็น้ำเชื่อมที่มาทำเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำลอยดอกมะลิเจ้าค่ะก็จะมีความหอมด้วยเจ้าค่ะแล้วก็อันเนี้ยที่เห็นเจ้าค่ะจะเป็นหอมเจียวเจ้าค่ะที่ใช้สำหรับโรยหน้าส้มฉุนของเราเจ้าค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมขาสิ่งแรกเลยที่สนใจที่สุดก็คืออันนี้แหละค่ะเดี๋ยวไอซ์จะลองชิมอันนี้ให้คุณผู้ชมได้ ดูกันนะคะว่ารสชาติเข้ากันได้ดีไหม
ชื่นใจขนาดไหนต้องชิมเจ้าค่ะ หอม
อืม คิดว่าใครหลายคน ไม่เคยได้ทานอย่างนี้แน่ๆสำหรับตัวไอซ์ก็ไม่เคยเลยรสชาติมันเข้ากันได้ดีครั้งแรกคิดว่าเอ๊ะหอมเจียวมาอยู่กับเครื่องดื่มแล้วก็ของหวาน มันจะไปด้วยกันได้ไหมแต่บอกว่าอร่อยมากแล้วก็มีกลิ่นของเปลือกส้มใช่ไหมคะ
ผิวใช่เจ้าค่ะผิวส้มซ่าเจ้าค่ะ
เปิดตั้งแต่ช่วงเวลาไหนคะ
ก็เมืองมาริการศ124เจ้าค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะเจ้าค่ะแนะนำว่า ให้ลูกค้าเนี่ยเดินพื้นที่ของเราเนี่ย60ไร่แต่ว่าอยากให้ทุกลูกค้าเนี่ยเดินจนถึงท้ายเมืองตรงจุดนี้เจ้าค่ะ
เดินให้เหนื่อยก่อนเจ้าค่ะ
ใช่แล้วมาชิม
<chuckles> เพราะเมื่อไหร่ที่เราหิวที่เราเหนื่อยมาที่นี่ค่ะคุ้มแน่นอน
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
อ่ะอีกชิ้นหนึ่งอันนี้
อันนี้จะเป็นแตงโมหน้าปลาแห้งเจ้าค่ะก็เป็นอาหารว่างชาววังอีก
ในสมัยก่อนนะคะ
หนึ่งเมนูใช่เจ้าค่ะ
ในสมัยยุคนั้นเราไม่มีโอกาสแน่นอนค่ะเราต้องมาที่เมืองมัลลิกาแล้วก็ต้องมาชิมที่ร้านปลายสวนพญาคาเฟ่แน่
ใช่แล้ว
หอมหอมหอม
สดชื่นไหมเจ้าคะ
เฮ้ยแปลกดีอ่ะเหมือนที่แม่เอาแตงโมกินกับข้าวอ่ะ
<laughs>
ต่อมานี่เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม signature ของคาเฟ่นะเจ้าค่ะก็คือจะเป็นปลายสวน signature เจ้าค่ะจะเห็นสีม่วงนี้ไม่ต้องถามเลยก็คือเป็นอัญชันแต่เราจะเพิ่มความสดชื่นด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วก็จะเป็นน้ำมะนาวด้วยเจ้าค่ะคุณไอต้องลองชิมดู
อ๋อ มีสีที่เห็นเนี่ยก็คือสีที่มาจาก ดอกอัญชันนะคะแล้วก็เราก็ผสมกับน้ำมะพร้าว
ใช่มะพร้าวอ่อน
แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ความหอมของมะพร้าว
ใช่แล้วเจ้าค่ะลองชิม
มาชิมกัน
ดีไหมเจ้าคะ
สมกับเป็น signature ของที่นี่จริงๆค่ะ
ค่ะนอกจากจะมีเป็นเครื่องดื่ม signature ปลายสวนพญาแล้วนะเจ้าค่ะเราก็จะมีเป็นกาแฟสดด้วยเจ้าค่ะตรงส่วนตรงนี้ซึ่งความพิเศษอะเจ้าค่ะก็คือเราจะคั่วเมล็ดกาแฟ ด้วยเตาถ่านกระทะทองเหลืองก็จะมีความหอม
ความหอมแล้วก็ได้ความเป็นแบบโบราณ
โบราณด้วยเจ้าค่ะต้องลองมานะเจ้าค่ะ
กว่าจะแต่งตัวทรงองค์ทรงเครื่องชุดไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาข้างในก็ละลานตาแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนทะลุมิติมาในยุค เมืองสยามจริงๆในยุคสมัยร.5 นะคะใครที่อยากจะมาที่นี่ขอแนะนำเลยว่าถ้าคุณมากาญจนบุรีแล้วคุณไม่มาที่นี่คือคุณพลาดมากอ่ะละค่ะเดี๋ยวเราต้องกลับ
ใช่เจ้าค่ะแต่ว่าก่อนกลับนะเจ้าค่ะใครที่อยากจะหาของฝากติดไม้ติดมือนะเจ้าค่ะกลับไปฝากคนที่บ้านเราก็มีร้านของฝากจำหน่ายด้วยเจ้าค่ะของที่ระลึกนะเจ้าค่ะเดี๋ยวไปดูกันตรงย่านสะพานหันตรงนั้นก็จะมีของที่สามารถซื้อของเป็นที่ระลึกได้เจ้าค่ะ
ที่นี่มีของฝากเยอะแยะนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสมัยก่อนโบราณเมืองสยามในยุคนั้นนะคะใครที่ไม่เคยเห็นหรือว่าอยากจะซื้อของเซอร์ไพรส์เพื่อนๆนะคะสามารถมาแวะได้ตรงนี้แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกช่วงค่ะในช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ
พวกยี่หร่า
ต้องมีใบยี่หร่าแน่นอนแหละ
ใช่อันนี้เพราะว่าเราจะต้องทำผัดกับกระดูกยี่หร่าเพื่อจะให้มีกลิ่นหอม
กระดูกยี่หร่า ใบยี่หร่ามันหอมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเค
ส่วนพวกพริกพวกนี้เราก็เหมือนเดิม ใส่
เพื่อความสวยงาม
ใช่ค่ะส่วน แกงป่าปลาคังนี่เราก็จะเป็นพวกมะเขือเหมือนเดิมมะเขือพวง
มะเขือพวงด้วยมะเขือพวงด้านนู้นนะแล้วก็มะเขือเปราะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเครื่องแกง
เครื่องแกงโอเค
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่วงนี้คือช่วงทัวร์ทั่วตลาดนะครับ อยู่กับผมทอมพ่อบนไกลนะครับ แล้วก็นี่ฮะคุณเล็กครับ
ค่ะ
คุณเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเล็กเจ้าของร้านบ้านทวนนะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ กาญจนบุรีค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้คุณเล็กจะพาผมไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดนะฮะทำเมนูเด็ดที่คุณเล็กแนะนำนะครับจากทางร้านเลย
ใช่ค่ะ ใช่ได้ ได้ค่ะ
ครับโอเค อย่ารอช้าเลยเพราะตอนนี้
ค่ะงั้นเรา
ผมท้องร้องแล้วไปเลยดีกว่าครับไป
ค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
แล้ววันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันบ้างครับคุณเล็ก
วันนี้จะมี3รายการนะคะก็จะเป็น
ครับ
กระดูกยี่หร่า
อะไรนะฮะ
กระดูกยี่หร่าค่ะ
กระดูกยี่หร่าฮะ
ค่ะแล้วก็แกงป่าปลาคัง
แกงป่าปักคังโอ
ค่ะ
เค
แล้วก็เดี๋ยวกบทอดเราก็จะไปร้าน ที่
ไปซื้อกบที่ร้านนู้นโอเคได้เลยครับ
ใช่ค่ะ พวกยี่หร่า
ต้องมีใบยี่หร่าแน่นอนแหละนะครับ
ใช่อันเนี้ยเพราะว่าเราจะต้องทำผัดกับกระดูกยี่หร่าเพื่อจะให้มีกลิ่นหอม
กระดูกยี่หร่า
และน่ะ
ใบยี่หร่ามันหอมอยู่แล้วนะครับโอเค
ใช่ค่ะ ส่วนพวกพริกพวกนี้เราก็เหมือนเดิมใส่
เพื่อความสวยงาม
ใช่ค่ะส่วน แกงป่าปลาคังนี่เราก็จะเป็นพวกมะเขือเหมือนเดิมมะเขือพวง
มะเขือพวงด้วยเดี๋ยวมะเขือพวงอยู่ด้านนู้นนะแล้วก็มะเขือเปราะใช่ไหมครับ
แล้วก็มะเขือเปราะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีเครื่องแกงเหมือนเดิมค่ะ
เครื่องแกงโอเค
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เราเดี๋ยวเราก็สั่งเขาไว้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยสั่งไว้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เอา กระดูกยี่หร่าแล้วก็ปลาคัง แล้วก็ พวกผักเดี๋ยวพี่กลับมาเอา
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวไปร้านต่อไปเลย
ค่ะ ค่ะเราก็จะสั่งร้านนี้
ร้านนี้นะครับ
เดี๋ยวเราสั่งน้องเขาไว้เลย
เพราะว่า เดี๋ยวสั่งไว้
เดี๋ยวเรา
เราใช้เท่าไหร่ครับ
ประมาณครึ่งโลก็ได้ค่ะ
ครึ่งโลก็คือ 5 ขีดเนาะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวสั่งน้องเขาไว้เลย
สั่งไว้เลยโอเค
อันนี้พ่อค้าสุดหล่อ
เดี๋ยวพ่อค้าสุดหล่อ
ของประจำทางตลาด
พูดแบบนี้แล้วต้องลดราคาให้ด้วยนะครับ ซื้อกันประจำอยู่แล้วโอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราวัตถุดิบ
โอเคคุณเล็กนำไปเลยครับไปโอเคเดี๋ยวมานะครับ
แล้ว ค่ะ
บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่น
มาถึงร้านผักแล้วนะครับต้องสั่งอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าผัดเผ็ดหมูป่าเราก็จะเน้นเรื่องใบยี่หร่าค่ะ
ใบยี่หร่าทำให้กลิ่นหอมเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนครับ
ใช่แล้วก็พริกสด
พริกสดด้วย
แดงเขียวเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามด้วยนะครับความเผ็ดร้อนด้วย
แล้วก็ส่วนใช่ปลาช่อนขึ้นช่ายก็จะเป็น ต้นหอม
ต้นหอมก็ต้องมีขึ้นช่ายด้วยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็มีผักขึ้นฉ่ายเราก็ใช้พอประมาณนะคะเพื่อความไอ้นี่แล้วส่วนผัดฉ่าปลาคังเราก็จะเป็น
พอประมาณนะครับ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใช่ใส่ตกแต่งแล้วก็โหระพา
โหระพาด้วยนะครับ
โหระพาคือแบบนี้ประมาณนี้
แบบนี้นะสดๆเลยนะครับ
ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะแค่ค่ะครบค่ะ
ครบนะฮะ โอเค ครบแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอในช่วงต่อไปนะครับ ชิมขโมงโฉงเฉงครับ
ค่ะ
เชื่อว่า มีความเผ็ดร้อนของพริกแกง อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กระดูกหมูอ่อนผัดใบยี่หร่าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
กระดูกอ่อนเป็นไงครับอ่ะลองเลยครับกรุบกรุบอร่อยไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะมันไม่เหมือนหมูสับนะมันกรุบกรุบ แบบนี้นะฮะ นักดื่มอย่างผมนะโอ้โหชอบเลย
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะครับผมทอมพอปนไกตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลพนมทวนครับเป็นตลาดเช้านะครับเปิดตั้งแต่ตี 3ตี 4ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงกันแล้วนะฮะโอเคครับเช่นเคยนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับนี่ครับทีมหนองโพนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ อยากให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมนายพรทินคำรองประธานกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
โอเคนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาทานอาหารอร่อยๆกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณเล็กเจ้าของร้าน
ร้านอาหารบ้านทวนค่ะ
อาหารบ้านทวนนะครับวันนี้คุณเล็กจะมาแนะนำหรือว่ามาทำเมนูอะไรให้เราได้ชิมกันครับ
ค่ะ กระดูกอ่อนผัดยี่หร่าค่ะ
กระดูกอ่อนผัดยี่หร่าโอเคครับผัดกับใบยี่หร่าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนเดิม
มา เริ่มไปเลยเดี๋ยวให้แม่ครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นคนทำให้ แล้วก็วัตถุดิบนะฮะมี กระดูกอ่อนใบยี่หร่า
ใช่ ใช่แล้วก็เครื่องแกง
เครื่องแกงนี่คือซื้อจากไหนครับ
แล้วก็เครื่องปรุง ทางร้านเลยค่ะทางร้านทำเองค่ะ
ทางร้านเลยใช่ไหมไม่ได้ซื้อนะครับทางร้านทำเองนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรฮะ
น้ำมันค่ะ
น้ำมันครับโอเค <laughs> กระดูกอ่อน แหม
พอไหม
ผัดเหมือนแบบว่าเผ็ดเผ็ดใช่ไหมเผ็ดเผ็ดนะใบยี่หร่าด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
ใบยี่หร่าก็เพิ่มความหอมนะ นี่ เหมาะสำหรับเป็นกับแกล้มก็ได้นะฮะ
ก็พอน้ำมันร้อนก็เครื่องใช่ใส่เครื่องแกง
น้ำมันร้อนแล้ว ใส่เครื่องแกงของทางร้านสูตรของทางร้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ มีความเผ็ดร้อนแน่นอน
ใช่
ประมาณนึงนะครับชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แล้วแต่เราชอบ
แอบเห็นมีพริกไทยอ่อนด้วย
พริกไทยใช่ค่ะ เอามา อันนี้เราก็
มา
กระดูกอ่อนใส่กระดูกอ่อน
ลงไปพร้อมกับกระดูกอ่อนลงไปพร้อมกับนี่เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พริกไทยอ่อน
ใส่เลยเนาะ แล้วก็
ตามด้วยน้ำสต๊อกนะครับ
ค่ะ
กี่ช้อนดีครับ
5 ช้อนก็ได้ค่ะหรือว่าถ้ามันนั่น
น้ำสต๊อกประมาณ 5ช้อนนะครับ
ใช่
โอเคให้มันแบบขลุกขลิกเนาะ
ใช่
ถ้ามันแห้งไปเราก็สามารถเติมน้ำสต๊อกลงไปได้นะ
ใช่ค่ะ
กระดูกอ่อนเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นชิ้นๆนะ
มัน
อันนี้ที่ร้านสับละเอียด
อันนี้สับไว้เลยอะค่ะ
อ๋อสับละเอียดนะฮะ โอเคเหมือนพวก อะไรนะอาหารป่า ใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่มันคืออาหารป่าปะ
ไม่ไม่อะค่ะ
ไม่ใช่นะ โอเค ผัดให้ไฟกลางๆนะครับ
กลางๆให้พอสุก
กระดูกหมูที่นี่เขาสับมานะครับ แรกผมเข้าใจว่าเป็นกระดูกหมูแบบเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยก็ทานง่ายเคี้ยวง่ายหน่อย นะครับ
ใช่
กรุบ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  <laughs> หมูนี่ต้องสุกเนาะ
ได้ยัง ใช่ค่ะ
ต้องผัดให้สุกนะครับ
ต้องผัดให้สุก
ไฟกลางๆก็ ใช้เวลานิดนึงไม่นานนะครับ
ใช่ ได้ยัง ชูรส
ได้ไหม
ค่ะ
ได้แล้วมาตามด้วย
ชูรสค่ะก็ตามด้วยชูรสอะค่ะ
ชูรสนะฮะใส่ชูรสลงไปหน่อย นิดเดียวพอนะครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อม
ใช่ค่ะ แล้วก็
จากนั้นก็ตามด้วย
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำตาลนี่เราไม่ใส่เลย
ใส่น้ำนิดหน่อย
น้ำตาลเราไม่ใส่เลยถูกไหม
แล้วใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยใบ
ใบนี่มาเลย
ใบยี่หร่า
ยี่หร่าค่ะ
โหหอมมากเลยครับ
น้ำมีไหม
แล้วก็ตามด้วย
พริกอะค่ะเดี๋ยวรอให้มันเข้าก่อน
ให้ไปเข้ากันก่อน ค่อยๆผัดไปนะครับ
ใช่
ของอร่อยต้องใจเย็นนิดนึง พ
แล้วก็ตามด้วยพริก
ริกแดงใช่ไหมครับ
ใช่
พริกสด อันนี้เราเหลือไว้เพื่อจะแบบเดี๋ยวโปะหน้าใช่ไหม
ใช่เพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย ก็ตักใส่จานได้เลยนะครับ มา โอ้โห น่าทานมากนะครับ บอกเลยเมนูนี้เหมาะกับการทานแบบกับแกล้มนะฮะ อันนี้ ดีมากๆแน่นอน เชื่อว่า มีความเผ็ดร้อนของพริกแกง อ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ กระดูกหมูอ่อนผัดใบยี่หร่าถูกไหมครับโอเคนะครับเมนูนี้นะฮะนี่น่าทานมากนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กระดูกอ่อนนี่นะครับอ่ะลองเลยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกัน
กรุบ อร่อยไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะ มันไม่เหมือนหมูสับนะมันกรุบกรุบ แบบนี้นะฮะ นักดื่มอย่างผมนะโอ้โหชอบเลย ถูกใจ บอกเลยว่าเครื่องแกงดีมาก
ใช่
ดีมาก เฮ้ย ดีครับ ดี เห็นนะครับเหมือนเดิมหนองโพวันนี้มีอะไรดีๆมาแจกแน่นอนครับโอเคครับ
ครับหนองโพก็มีนม หนองโพมาแจกนม UHT นมพาสเจอไรซ์และสินค้าอื่นหลายๆตัวครับวันนี้ก็มาฝากพี่น้องชาวตำบลพนมทวนนะครับก็ขอฝากด้วยอาชีพที่พ่อหลวงพระราชทานให้ กับพี่น้องคนไทยมาจนจบทุกวันนี้นะครับดื่มนมหนองโพนมโคแท้ๆมีโปรตีนและแคลเซียมสูงขอบคุณมากครับ
ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะนมสดหนองโพนมโคแท้ๆแล้วก็มีหลากหลายด้วยแล้ววันนี้ก็นำมามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกแผงเลยในตลาดนี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วก็ทางร้านนะครับ ครัวบ้านทวน
ใช่ค่ะ
ร้านอาหารครัวบ้านทวน
ก็
อยากให้แนะนำร้านนิดนึงครับ
ค่ะก็ขอฝากร้าน ไว้กับทางรายการด้วยนะคะชื่อร้านอาหารบ้านทวนตั้งอยู่ตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีลูกค้าท่านใดที่เดินทางไปกลับมาเที่ยวทางกาญจนบุรีก็เราก็ขอเชิญคุณลูกค้า แวะชิมแวะทานและก็ช่วยอุดหนุนทางร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
8:30
8 โมงเช้าเลย8:30ไปถึง
6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นนะครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์อะค่ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์โอเคนะครับเวลานี้ใครมากาญจนบุรีแวะมาชิมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่เครื่องแกงที่นี่ทำเองด้วยอร่อยครับเผ็ดร้อนนี่ยังเผ็ดร้อนอยู่ในปากอยู่เลยขอบคุณนะครับตลาดสดเทศบาลตำบลพนมทวนด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่กับเรานะครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับพวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับรายการยกโขยงยกขยี้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง 3โอเคครับเวลาเดิมแบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ